อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความกรุณาเมตตาจากอัลลอฮ์ทรงมีแด่นักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะกลับมาทบทวนความรู้ในเรื่องของหลักคำสอนสำคัญในศาสนาอิสลามนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไปดูกันว่าหลักคำสอนสำคัญในศาสนาอิสลามนั้นมีอะไรบ้าง หลักคำสอนสำคัญในศาสนาอิสลามเนี่ยประกอบไปด้วยสามหลักคำสอนด้วยกันนะคะ หลักคำสอนที่หนึ่งนั่นก็คือหลักการศรัทธา เรียกว่ารูกุลอีมาน ซึ่งมีทั้งหมดหกประการ หลักคำสอนที่สองก็คือหลักการปฏิบัติ เรียกว่ารูกุลอิสลาม มีทั้งหมดห้าประการ และหลักคำสอนที่สามนั่นก็คือหลักคุณธรรมจริยธรรม เรียกว่าอิหซาน นะคะ เรามาดูกันว่าหลักคำสอน แรกของเราก็คือหลักการศรัทธาหรือรูกุลอีหม่านเนี่ยมีหกประการ หมายถึงการมีศรัทธาอีหม่านที่มั่นคงแน่วแน่ต่ออัลลอฮ์และสิ่งที่พระองค์สร้าง สิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดนั่นเองค่ะ ด้วยการศรัทธาที่หนึ่งนั่นก็คือการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ การศรัทธาที่สองคือการศรัทธาต่อบรรดามลาอิกัต การศรัทธาที่สามคือการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ การศรัทธาที่สี่คือการศรัทธาต่อบรรดานบี ห้า การศรัทธาต่อวันกิยามะฮ์หรือวันอาคิเราะห์ และหกนั่นก็คือการศรัทธาต่อการกำหนดของอัลลอฮ์ทั้งความดีและความชั่วนั้นมาจากอัลลอฮ์ทั้งสิ้นนะคะ ต่อมาหลักการปฏิบัติรูกุลอิสลามมีห้าประการ หมายถึงการกระทำตามบทบัญญัติที่อัลลอฮ์เนี่ยทรงกำหนดมาให้ เพื่อแสดงถึงการเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์นะคะ โดยที่ว่าหลักการปฏิบัติ หลักการแรกนั่นก็คือการกล่าวคำปฏิญาณตน หรือการกล่าวชะฮาดะห์ นั่นก็คือกล่าวว่า อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ความว่าข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และแท้จริงมุฮัมมัดเป็นศาสนาทูตของอัลลอฮ์ นะคะ ประการที่สองนั่นก็คือการละหมาดฟัรดูห้าเวลา ประการที่สามคือการถือศีลอด ประการที่สี่คือการจ่ายซะกาต และประการที่ห้านั่นคือการทำฮัจญ์สำหรับผู้ที่มีความสามารถในด้านร่างกายและทรัพย์สินนะคะ ซึ่งจะไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะห์นะ ต่อมาหลักคุณธรรมจริยธรรม หรือเราเรียกว่าหลักอิหซาน หลักคุณธรรมจริยธรรม หรือหลักอิหซาน คือการแสดงออกถึงการขัดเกลาจิตใจให้สะอาดนะคะ ปราศจากความโอ้อวด ความโลภ โกรธ หลง และการมัวเมาในกิเลสตัณหา มีจรรยามารยาทที่เรียบร้อย งดงาม มีความสำนึกอยู่เสมอว่า อัลลอฮ์เนี่ยทรงรู้ในสิ่งที่อยู่ในหัวใจ และการกระทำของเขาไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดก็ตามนะคะ หลักอิหซานคือท่านเนี่ยจะต้องเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ประหนึ่งว่าท่านเนี่ยมองเห็นอัลลอฮ์ นะคะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่เห็นอัลลอฮ์ก็ตามนะคะ หากเราเปรียบต้นไม้เป็นหลักคำสอนในอิสลามนะคะนักเรียน รากของต้นไม้เนี่ยเปรียบเสมือนหลักการศรัทธารูกุลอีหม่าน ซึ่งแสดงออกด้วยกับการเชื่อมั่นอย่างแน่นแฟ้งนะคะ รากของ ต้นไม้เนี่ยเปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของการศรัทธาที่จะต้องมีความมั่นคง ซึ่งหากรากไม่มีความมั่นคง จะทำให้ไม่มีลำต้นและไม่มีใบนะคะ ดังนั้นหลักการศรัทธาเนี่ยจึงมีความสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ ต่อมาลำต้นของต้นไม้นะคะ เปรียบเสมือนหลักการปฏิบัตินะคะ รูกุลอิสลามไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการถือศีลอดเหล่าสิ่งเหล่านี้นะคะ ถ้าเราเนี่ยมีการศรัทธาต่ออัลลอฮ์แน่นอน เราจะต้องกระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยกำหนด แต่หากเราไม่มีพระเจ้าในหัวใจนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่อใครนะคะ ผลนะคะเปรียบเสมือนคุณธรรมหรือหลักอิหซานที่ เป็นผลแสดงออกมาให้เราเห็นถึงความสวยงามและก็ความงดงามนั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าหลักอิสลาม หลักอิหซานและหลักอีหม่าน จะอยู่ตรงไหนของต้นไม้ต้นนี้นะคะ หลักการศรัทธาหรือรูกุลอีหม่านนะคะ จะอยู่บริเวณรากของต้นไม้อ่า ประกอบไปด้วยการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ การศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกัต การศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ การศรัทธาต่อบรรดารอซูลหรือนบี การศรัทธาต่อวันกิยามะฮ์หรือวันอาคิเราะห์ และการศรัทธาต่อกฎกำหนดของอัลเลาะห์ ต่อมาหลักการปฏิบัติหรือรูกุลอิสลามนะคะ จะอยู่ในบริเวณของลำต้นของต้นไม้ ประกอบไปด้วยการกล่าวชะฮาดะห์หรือการกล่าวคำปฏิญาณตนนะคะ การละหมาด การถือศีลอด การจ่ายซากาต และการประกอบพิธีฮัจญ์นั่นเองค่ะ และสาม หลักอิหซาน หลักอิหซานคือสิ่งที่มันแสดงออกมานะคะ ก็คือผลของมันนะคะ ก็คือการตั้งใจเรียน ไม่กระทำความผิด เป็นเด็กดี กระทำความดี มีมารยาทที่ดีงาม และเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าทั้งรูกุลอีหม่าน รูกุลอิสลาม และอิหซานนะคะ ทั้งสามหลักคำสอนนี้เป็นหลักคำสอนที่เชื่อมโยงกัน ไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้นะคะ หากเราเนี่ย มีหลักการศรัทธาแต่เราไม่ปฏิบัตินั่นก็ ไม่ทำให้การศรัทธาของเราเนี่ยสมบูรณ์นะคะ ดังนั้นเราจะต้องเป็นผู้หนึ่งที่ทั้งศรัทธาและก็ จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และสิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามทำให้เราเนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่มีมารยาทที่ดีทั้งต่อตัวเราเองต่อพ่อแม่พี่น้องของเรานั่นเองดังนั้นอิสลามเนี่ยจึงเป็นศาสนาที่ทั้งสอนเราในเรื่องของอาคิเราะห์และสอนเราในเรื่องของดุนยาเพื่อให้เรานั้นเป็นบ่าวที่ประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์นั่นเองค่ะนักเรียน และสุดท้ายนี้ครูเปรมก็ขอฝากอายะห์อัลกุรอานหนึ่งในซูเราะห์ฮูดอายะห์ที่หกสิบเอ็ดว่าแท้จริงพระเจ้าของฉันนั้นทรงอยู่ใกล้และก็ทรงตอบรับเสมอนะคะครูเปรมอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยดูอาต่ออัลลอฮ์ให้มากๆเนื่องจากช่วงนี้ใกล้จะถึงช่วงสอบกลางภาคของนักเรียนแล้วนะคะก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จและก็ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆด้วยนะคะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์